สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันดีกว่านะครับหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลแต่ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ยฟอร์มของเขาจะดูสะดุดสะดุดหน่อยนะครับจนถูกหลายๆคนเนี่ยออกมาให้คำวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเลยนะครับผมหลายๆคนบอกว่าโรนัลโดไม่ไหวแล้วหรือเปล่านะครับโรนัลโดนั้นโอ้ยมันไม่ได้โหดเหมือนก่อนแล้ว แต่ในวันนี้เองเนี่ยเราไม่ได้จะมาว่าโรนัลโดนะครับว่าทำไมเขาถึงเล่นไม่ดี แต่เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูเบื้องลึกเบื้องหลังมากขึ้นดีกว่านะครับว่าทำไมช่วงนี้โรนัลโดอ่ะกำลังประสบปัญหาที่ถือได้ว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตเลยนะครับแล้วเหตุผลนี้เองเนี่ยมันก็นำมาสู่ความที่ว่ามันทำให้ฟอร์มในการเล่นตอนนี้ของเขาอาจจะไม่ได้สุดยอดหรือว่าไม่ได้ยอดเยี่ยมมากก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่านี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องหนักมากๆในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องเจอเลยโรนัลโดนั้นกำลังเจอกับอะไรอยู่นะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับเรื่องราวนี้เองเนี่ยได้ถูกเปิดเผยโดยตัวของจอร์แดนปีเตอร์สันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วจอร์แดนปีเตอร์สันเนี่ยเขาคือใครกันนะครับชื่อในวงการฟุตบอลเนี่ยเฮ้ยไม่ค่อยจะแบบเคยได้ยินชื่อนี้เลยหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่ได้แบบคุ้นหูกับชื่อนี้เลยถูกไหมนะครับจริงๆตัวของจอร์แดนปีเตอร์สันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการฟุตบอลนะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาชื่อดังของโลกนะครับที่ดังมากๆจริงๆแล้วก็เป็นคนที่อธิบายอะไรต่างๆออกมาเนี่ยได้ดีเป็นอย่างมากเลยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนนักจิตวิทยาตัวท็อปของโลกนะครับแต่ทีนี้เองตัวของเขาเนี่ยก็ได้เข้าคุยกับโรนัลโดนะครับถึงปัญหาชีวิตของเขาก็คือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาชีวิตให้กับตัวของโรนัลโดนั่นแหละแล้วเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยทางทีวีว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้โรนัลโดกำลังเจอกับอุปสรรคในชีวิตนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตส่วนตัวของคนคนหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือการสูญเสียลูกไปหากหลายๆคนรู้นะครับโรนัลโดเนี่ยมีลูกหลายคนนะแต่เขาเนี่ยสูญเสียลูกหนึ่งคนในตอนเกิดไปนะครับผมและเรื่องนั้นเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนเป็นพ่อเลยถูกไหมตัวของเขาเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ต้องรับกับเรื่องนี้มากที่สุดมากกว่าใครๆเพราะเขาคือพ่อของเด็กอะแน่นอนแหละคุณแม่ก็เหมือนกันนะครับแต่โรนัลโดเองก็ใช่ว่าจะเว้นกับเรื่องนี้ได้เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องทุกข์ทรมานกับเรื่องราวนี้และต้องแบกรับเรื่องนี้เอาไว้ทำให้มันเป็นเรื่องในใจของเขาก็เลยเป็นเหมือนอุปสรรคในชีวิตที่โรนัลโดนั้นกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้หลายๆคนเองเนี่ยอาจจะต่อว่าโรนัลโดนะครับแต่ถ้าได้รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะโอบรับเขาเอาไว้แทนนะครับในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้แล้วต้องมาแบบ maintain ภาพลักษณ์ของตัวเองรวมไปถึง maintain performance ในสนามเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยถูกไหมโรนัลโดเองเนี่ยต้องแบกรับเรื่องราวจากทุกทิศทุกทางอ่ะเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวที่ต้องโดนทุกอย่างนะครับก็เลยคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มการเล่นอาจจะมีสะดุดไปบ้างแต่ก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันให้กำลังใจโรนัลโดนะครับผม คือตรงนี้เองอ่ะไม่ว่าคุณจะเชียร์ใครก็ตามแต่การสูญเสียบุคคลที่รักในครอบครัวไปเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องหนักมากๆนะเราไม่ใช่ควรที่จะแบบเป็นเรื่องที่ต้องมาซ้ำเติมกันนะหลายๆคนอาจจะบอกว่าสมน้ำหน้าแต่ผมคิดว่าไอ้เรื่องอะไรแบบนี้เราไม่ควรจะมาพูดอะไรแบบนี้กันเลยคือมันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันละมันคือเรื่องของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอ่ะสุดท้ายโรนัลโดเองแม้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่แม้ว่าเขาเองอาจจะมีอีโก้หรือว่าเขาเองอาจจะมีนิสัยที่หลายๆคนไม่ชอบแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันให้กำลังใจแล้วกันนะจะได้ผ่านมันไปได้ด้วยกันนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับ Football World เองก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับตัวของโรนัลโดผ่านเรื่องราวอันยากลำบากในชีวิตไปได้ตัวของผมขอลาไปก่อนในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ